เล่นฟินิกซ์
เอาตัวอะไรก็ได้จริงๆเอาตัวอะไรก็ได้ เออ นั่นแหละ
เออจับมาเถอะได้หมดแหละ
จัดมาครับมาแล้ว
แค่ขี้เก๊กจังวะ แล้วทำไมฟินิกซ์มันขี้เก๊กจังอะ
มาแล้วเป็นไงล่ะ ล็อกอิน
ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรี
น้ำตาจะไหล
พอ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  เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์
คิดถึงพ่อ
พ่อไม่ถูกใจสิ่งนี้
อ่าฮ่า Chamber ตัวเดียวด้วยเป็นไงล่ะ
อยาก
สยามรินทราธิราช
อ๋อมีตัววาร์ปด้วย
บร มนาถบพิตร
คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าพ่อผู้ทรงเกียรติ
รถดีไม่
การเล่นที่ดีนะฮะเราต้องตั้งจุด อย่างดีนะครับนะอย่างเช่นตั้งจุดนี้
แล้ว firewall ผมควรตั้งตรงไหนดี
แล้วก็ตั้งจุดนี้นะฮะส่วนการ mark ของผมนั้นก็ มันเข้า B เหรอ
แล้วตั้ง A ไปแล้ว
ช่างแม่ง
เข้า
โดดแม่งไปดิ
Adios
ย่อย
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไหนวะ อยู่ไหนออกมาพ่อจะยิงหัว
อยู่ในท่อเปล่า
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
ฐานเปล่า
โอเคมันอ้อมหลังโอ้ยเชี่ยพ่อมึงติดกำแพงไอ้สัตว์เอ้ยโอ้เล็งอย่างดีสรุปติดกำแพงพระเจ้า
ไปกับเรา
เอาว่ะเอาว่ะ
พ่อเดอะแบก
พ่อว่ะ
รอบนี้ยังไงก็ต้องมา A มั่นใจ 100%
ถ้ามันคิดกลับกันนะ
อาจจะไม่มาก็ได้ นั่นไงบอกแล้วว่ามา A เห็นไหม เห็นไหม เชื่อพ่อยังลูก <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เชื่อละเชื่อละเชื่อละ
มันตั้ง
แอบ
อุ้ยโดนสกัดกั้นต้องออกจากวงที่มันวงแม่งกว้างจัดเอ้า
วงคิวจอยเหรอ
เดี๋ยวอยู่กันสองคนแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วอ้าว
เดินหน้าเข้าบีเดินหน้าเข้าบีเดินหน้าเข้าบี
กู้เลยกู้เลย
ไปเลยไปเลยตาม
defuse พี่ด้วย defuse พี่
พี่เบนซ์ไปตามพี่เบนซ์ไปตามพี่เบนซ์ไป
อามีเบนเหรอแป๊บนึง
กลับมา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 
เอ้
สูงมาเป้าสูงสูง
ไปเลยไปเลยไปเลย มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ไปแล้ว
อ๋อ อ้าวเลยหน้าก็ตาย
มาเรียบร้อยเพจมาแล้ว
เฮ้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 
พี่ว่าคราวนี้มันจะมาเอง
What is อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกัน
วางบีวางบี
ดีปะ
เอจ้ะ กูเลยกูเลยกูเลยกูไปเลย
กูอยู่
มาด้วยมา
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ทันปะ
มาด้วยมา มันมาไปกับเรา
เอะ
เอา
<laughs> พอ toxic
ไม่ได้ toxic นะครับแค่ยิงซ้ำเฉย
ศพพ่อสับศพพ่อสับ
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูได้สไปเขาด้วย โอ้ยมันแฟดสองรอบ
ทำอะไรทำอะไรฮะพ่อเดือดแล้วนะลูก
มองไม่เห็น
อ้าวมึง วอเหรอฮะฮะฮะ เห็นแล้วเห็นแล้วใครว่ามา โซบ้า เจอพ่อหน่อยลูกไปกับเรา
หัวแตก
ฮะเฮ้ย
สวย
ซ้ำศพอีกแล้ว
เขาเรียกว่าเดินตามรอยพ่อยังไงล่ะ
เดินตามรอยพ่อซะด้วย
คอนเซปต์วันนี้มันโคตร
พ่อผู้ทรงเกียรติรู้จักปะ ทรงเกียรติจัดเลย
พ่อทรงน่ารังเกียจ <laughs> ไม่ใช่พ่อทรงเกียจแล้วพ่อทรงน่ารังเกียจ
งะ อุ้ย โอ้โหมันข้างในไปเลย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  ซองมันต้องระยะใกล้ ปกป้องพ่อด้วยโอ้โหแสบตามาก
ไม่
อ๋ออย่าแฟลตอย่าแฟลต
แฟดดูเพื่อนด้วยดูพ่อด้วยโอ้ย เอ้า
โอ้ย
ลูกก็แฟดมาแฟดมาโอ้ย
ทำไมกูโดนยิงตายคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้
มันแฟดมามันกันนะศูนย์บึดบึดบึด
เห็นไหมพี่แฟดผมมีประโยชน์
ไม่มี
เอาฮิวไหมเอาฮิวไหมเอาฮิวไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เข้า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 
โอ้ย เจ็บ โอ้ยเอาหลัง ยิงอะไรอะคะเอาหยอกหยอกหยอกพ่อหยอกพ่อหยอกแล้วลูกพ่อหยอกลูก
พระบาทสมเด็จพระ
โอ้
ไอ้เชี่ย
พ่อเดือดแล้วลูก ตกใจ
แตกแล้วเคียวจอยอ่ะ ออกซ้าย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 
นี่ไงล่ะพ่อมาลูกเหลืออีกเม็ดเดียวลูก ฟ้าแฟดไปสวย ระวังระวัง
ชี้โยรู้อยู่ขวา
วัด
ขวาขวาขวา
อ้าว
โอ้พ่อโดนแล้วลูก
พ่อหาย
หลัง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 
หลัง เต็มเลย Holy shit
เยอะจัง
โอ้โห3-3 ครับ
เซนเดสด้วย
เป็นไงรอบสุดท้ายฮะ
โอ้ย
รอบนี้รอบที่7นะฮะเราจะดูนะฮะว่าพ่อจะชนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เชี่ยแฟดคู่ไอ้สัส เอ๊ะ
What is โอ้สวย
What's this
What is
มี
ดูนี่ไอ้สัสโอ้โห
What สเปรย์ไม่โดน เฮ้ย
แตก
ไอ้เหี้ย
แต ก
ไม่นะว่า พลังแห่งภูมิพลวันแท็บ สวัสดีครับน้องสกาย
สวัสดีครับน้องสกาย
ชื่อสกายชื่อสกายชื่อสกายทำไมไม่เล่นเคโออะ
นั่นสิน้องสกายแต่เล่น KO โอ้
Last player standing.
no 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 no
ไลค์กราฟ
แล้วไอ้นี่มันอะไรเนี่ย161774117อะไรมึงเป็นเลขอะไรมึงใบหวยไง อะไรครับเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว ย่อย
อันติอยู่กลางอ่ะอันติอยู่กลางอันติอยู่กลาง
เฮ้ย ใช่เหรอ โอ้โหอันติไม่ได้อยู่กลางเลยอยู่ไหนก็ไม่รู้เอาเสกไม่เห็นเอา เสกเดินผ่านเสกไม่เห็น เสกฉันอยู่นี่เสกอันติอยู่ไกลไม่เอาแล้วกันนะ
One enemy remaining.
มาดิครับพ่อ
30 seconds left.
เอาดิ เป็นไงล่ะ
Last round in the half. Round in the half.
ขอเลยแล้วกัน ขอเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ย โอ้ shit โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันแว้นมาแล้วเฮ้ย แว้นมาแล้ว อุ้ยโดนสโลว์ด้วยครับ อ้าวแต่โดนน้องสกายเก็บไปครับผม
โอ้โห พี่ โอเค
มันต้องอย่างนั้น
เน็ตหลุด พี่เน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุดเขาเกมอยู่ว่าไงพี่
โอ้ย โอเค
นะครับ
กลับมาโอ้โหโกลเด้นกันโกลเด้นเอ้ย สุดยอดครับพ่อภูมิใจ
โอ้ย
Match point.
พ่อภูมิใจไม่ได้ตั้งธงตั้งแถบเลยไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งไปทำไมนะ ย่อย เฮ้ย เฮ้ยมันแว้นมาแล้ว โอ้ย กลับมาแบบ
ไอ้เชี่ย ทำไมวิงตัวมันยืนให้เหลาวะ ไม่วิงตัวมัน
ไม่เบมโตไม่เห็น
โดน โดนโคตรหลอนน่ะ
อะไรครับเนี่ยจังหวะโป๊ะไปอีกแล้ว
Nothing right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.